มาเข้าย่อหน้าแรกกันนะครับ บอกว่า ข้อกำหนดสำหรับ การจัดการความเสี่ยง ของ การแพร่เชื้อทางอากาศนะครับ airborne infection เนี่ย ก็ไม่มีนะครับ คือมันไม่มีนะ มัน absent นะครับ มัน absent ไปจาก มาตรฐานด้าน ไอ เอ คิว นะครับ เรียกว่าเป็นร้อยปีเลยนะ คือไม่ได้พูดถึงความการจัดการความเสี่ยงในการ แพร่เชื้อทางอากาศเลยนะครับ ในมาตรฐานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ indoor air quality นะครับ ยกเว้นนะครับ <coughs> ยกเว้นข้อกำหนด ไอโดส่วนนี้ก็คือ requirement นี่นะ ไอยกเว้นข้อกำหนดที่เขียนเอาไว้นะครับ ใน ยกเว้นข้อกำหนดที่เขียนไว้นะครับสำหรับ อาคารนะครับ facility หรือว่าห้องแลบนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับด้านการดูแลสุขภาพหรือว่า healthcare นะครับ ซึ่ง ในปี อ๋อก็คือถ้าเป็นเหมือนกับถ้าเป็นห้องหรือเป็นสถานที่เฉพาะเนี่ยโอเคแหละ เขาจะมี ไอ้ข้อกำหนดพวกนี้เขียนเอาไว้ แต่ว่าถ้าเป็น standard ทั่วๆไป หรือแม้กระทั่งของ ASHRAE เองเนี่ย ไอ้เรื่อง standard ไอ เอ คิว เนี่ยไม่มีใครพูดถึงเรื่องการ จัดการความเสี่ยงที่จะเกิดจากการแพร่เชื้อทางอากาศครับ ในปี หนึ่งแปดเก้าห้า เนี่ย สมาคมที่เป็น บรรพบุรุษของ ASHRAE นะครับ predecessor นี่หมายถึงมาก่อนเนาะ ผู้มาก่อนก็คือบรรพบุรุษอะ หน่วยงานนั้นเขาเรียกอันนี้ไม่รู้ออกเสียงว่าอะไรนะ ASHRAE หรอไม่ไม่แน่ใจ มันย่อมาจากนี่ครับ American Society of Heating and Ventilating Engineers นะครับ ก็เป็นสมาคม ของอเมริกันนะครับ ที่ว่าด้วยเรื่องการ ที่เป็นเป็นสมาคม วิศวกรของอเมริกันนะครับ ที่ว่าด้วยเรื่องการทำความร้อนแล้วก็การระบายอากาศนะครับ ของของ ของอเมริกันเนี่ยนะเขาก็ได้ตีพิมพ์ครับ คำแนะนำด้านการระบายอากาศ เพื่ออะไรครับมีมีจุดประสงค์เพื่อนะครับ intended to นะครับ เพื่อที่จะลดการแพร่เชื้อโรคนะครับ ซึ่ง ถูกรวมอยู่ใน กฎหมาย แต่ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ model law นี่หมายถึงกฎหมาย เป็นร่างกฎหมายหรือเปล่า หรือว่าเป็นกฎหมายที่ใช้งานจริงหรือเปล่าไม่รู้นะน่าจะเป็นร่างกฎหมายมันเป็น model law เมื่อปี ที่ที่ถูกเสนอนะครับ propose เมื่อปี หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ เนี่ยนะครับ แล้วก็ถูกยอมรับ เอาไปใช้นะครับ ยอมรับเอาไปใช้ใน เป็นกฎหมายของรัฐทั้งหมด ยี่สิบสอง รัฐเลยนะครับ เป็น state code ในปีในปี หนึ่งเก้าสองสอง นะครับ ก็เข้าใจว่าเขาคงมีการร่างเสนอข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่อง เอ้ย โทษเอาใหม่ มีการร่าง มีการเสนอร่างข้อแนะนำด้านการระบายอากาศอันนี้ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ เสนอเพื่อเป็นร่างกฎหมาย แล้วก็ถูกยอมรับใช้งานใน ยี่สิบสอง รัฐนะครับ เมื่อปี หนึ่งเก้าสองสอง นะครับ นี่ก็เล่าประวัติศาสตร์ เรื่องมาตรฐานการระบายอากาศสำหรับควบคุมโรคให้ฟังว่าครั้งแรกคงเกิดประมาณนี้แหละนะครับ ประมาณนี้แหละนะ นี่เมื่อกี้ผมจะพูดคำว่าอะไร อืม อ๋อ ผมจะพูดถึงเรื่องช่วงเวลา หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ นี่ก็ราวๆ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับ ต่อมาในช่วงปีหนึ่งเก้า ในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะครับ อันนี้จะเข้า ใน ในปลาย หนึ่งเก้าสามศูนย์ นี่เป็น ในปลาย หนึ่งเก้าสามศูนย์ นี่เป็นช่วงวิกฤตเศรษฐกิจโลก แล้วก็กำลังจะเข้าสู่ สงครามโลกครั้งที่สอง ในปี หนึ่งเก้าสามเก้า นะ ก็ในช่วงช่วงนั้นนะครับ เขาบอกว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าสามศูนย์ เนี่ย standard ด้าน ไอ เอ คิว เนี่ย ก็ไปเน้นที่ ไปเน้นที่ คุณภาพอากาศที่รับรู้นะครับ โดย โดยคนใช้อาคาร คุณภาพอากาศที่รับรู้นะครับ กับการควบคุม มลพิษทางเคมี แล้วก็ทางที่เป็นฝุ่นละอองนะ particulate บางตัวนะครับ บางตัวนะครับ แล้วก็ มีการลดนะครับ อัตราการระบายอากาศขั้นต่ำเนี่ยลงลดลงครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ลดลงครึ่งหนึ่งเลย นะ คือหมายถึงพอเป็นช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าสามศูนย์ เป็นต้นมาเนี่ย ไอ้มาตรฐานที่เกี่ยวกับเรื่อง ไอ เอ คิว เนี่ย มันก็ไปเน้นที่คุณภาพอากาศที่รับรู้ได้โดยคนใช้อาคารนะครับ perceive นี่มันหมายถึงรับรู้ได้เนาะ แล้วก็เป็นการควบคุม มลพิษบางตัวเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีการลด อัตราการระบายอากาศที่ต้องใช้เนี่ยลดลงเกือบครึ่งเลยเมื่อเทียบกับอดีตนะครับ อดีตก็คงเป็นชุดนี้แหละนะครับ